สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านและผู้ติดตามทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องพังแสงดาวของเรา จะมาป้อนอาหารให้ช้างนะคะ ที่คุณแม่แม่ เอฟ ซี สั่งออเดอร์ล่วงหน้านะคะ สั่งจองตั้งแต่วันเสาร์จนถึงวันนี้นะคะ ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มป้อน เลยนะคะ ยี่สิบตะกร้าแรกคือ ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ ยี่สิบตะกร้าแรกค่ะ อ่ะ เอาไปป้อนแม่น้ำหวานก่อนเลยนะคะ กำลังคลอดลูกใหม่ๆนะคะ แม่น้ำหวานจะได้มีน้ำนมให้ลูกกินนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ จากแดนใต้นะคะ เดี๋ยวรอพ่อควานก่อนนะคะ
เออมาจะล่ม
หน้ากาลามังดีหนวอ่อนปะ อันนี้อีกสองตัวของเรานะคะ ช้างแก่สองเชือกนะคะ แม่น้ำหวานกับแม่อาลีค่ะ ไวๆก็รอจะได้ท้อง ไอใช้เวลาดูน เอาสมุดมาให้แม่สมุดสมุดสมุด อันนี้กี่ตะกร้าแล้วสองเทเร็วๆเลย ไปยกไปเทเร็วตะกร้าที่สี่นะคะ ไอ้จำเศร้าอ่ะแม่ กี่แล้วนี่ ให้หวานก่อนเลยฮะ สิบตะกร้าแรกไปแล้วนะคะ เหลืออีกสิบตะกร้าค่ะ ของคุณแม่ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ จากแดนใต้ค่ะ อันนี้ลูกน้ำหวานนะคะ เพิ่งคลอดได้สองวันค่ะ หลบกล้องแล้วค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี เร็วสวัสดีค่ะ เร็วๆไวๆเนื้อปอใส่ไวๆเลยแม่ คุณแม่น้ำหวานของเราได้กินของหวานเลยค่ะ กล้วยกับอ้อยนะคะ มองบะจุแปะบอมองจะจัดกันแล้วดอกฮีดำนากลัวเสียไอไหวอ๋อ ฮากิจูว่าว กี่ตะกร้าแล้ว เดินหนึ่งจำแล้วเกินสิบแล้วนะ
ไปเอาไว้ก่อน
เอาออก อันนี้ตะกร้าที่สิบนะคะ เป็นยี่สิบตะกร้าของคุณแม่ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เอาไปให้แม่อาลีกับแม่แสงดาวนะคะ
ไปให้ อันนี้เอามาเอาคีโดยง
เอาที่พ่อไว้ไว้
แต่ก่อนเรามอง
อันนี้เราจะเทให้เลยนะคะ จับจับปั๊บในอีกสองตะกร้าเมื่อกี้อ่ะ ต่อไปเป็นคุณแม่อัชรานะคะยี่สิบตะกร้าค่ะ
ไปวางก่อนเลย ไปป้า
ดูคุณแม่แสงดาวของเรากับแม่อาลีนะคะ วันนี้ได้กินของหวานเลยนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่สั่งจองออเดอร์อาหารให้ช้างของเราทั้งสามเชือกนะคะ มีแม่อาลีแม่แสงดาวแล้วก็แม่น้ำหวานเพิ่งคลอดลูกใหม่สองวันนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนามุ่งมั่น ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ อันนี้ตะกร้าที่สามสิบ ของคุณแม่อัชรานะคะ ของคุณแม่อัชรายี่สิบตะกร้านะคะ ตะกร้ายี่สิบแรกเราป้อนไปแล้วนะคะ อันนี้ตะกร้าที่สามสิบนะคะ ของคุณแม่อัชราค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ให้แม่อาลีกับแม่แสงดาวเลยค่ะ
มานี่ปะ เอาไปพวงหายโคตรของพัดที่สุดเลย
ของคุณแม่อัชราก็เหลือสิบตะกร้านะคะ อันนี้เราจะป้อนตะกร้าที่สี่สิบของเราไปแล้วนะคะ ตะกร้าแรกของคุณแม่ไม่ประสงค์จะออกนามยี่สิบแล้วก็ของคุณแม่อัชราก็ยี่สิบค่ะ สี่สิบตะกร้าแล้วนะคะ คงเหลือร้อยสี่สิบตะกร้าค่ะ วันนี้แม่แสงดาวของเรากับแม่อาลีน่าจะอิ่ม ค่ะ
พวกมันกันมาบอกโอ้
โอ้ยเปลี่ยนหมดมาเสิร์ฟแล้วว่า
อ่าใช่แล้ว
ไอเดอร์เกินอันนั้นบอกพ่อ ดูแม่น้ำหวานของเรานะคะ ค่ะ อันนี้ตะกร้าที่ยี่สิบของคุณแม่อัชรานะคะ เอาไปให้น้ำหวานเลยนะคะ แม่น้ำหวานนะคะ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้ลูกชายมาช่วยทั้งสามคนเลยนะคะ มาเยี่ยมน้ำหวานค่ะ เพิ่งมาถึงตอนสิบโมงเช้าค่ะ แม่ควานมีแต่ลูกชายนะคะ เจ้าตัวเล็กของเรายังกินไม่เป็นนะคะ รออีกสักห้าหกเดือนค่ะ น่าจะกินเป็นค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวก็ได้ ป้อนลูกช้างแล้วค่ะ ต่อไปของคุณแม่วาสนาหกตะกร้านะคะกับ คุณพี่หนูนาสี่ตะกร้าค่ะ
ไปนะจะได้ไปเลย
เอ๊ะกระตัวมากี่นะคิดมานะ เอาหกตะกร้ามาก่อนของคุณแม่วาสนา
ไปไปตรงไป ไปขอบคุณขอ
อ่ะอันนี้เอาไปให้คุณแม่อาลีกับแม่แสงดาวเลยนะคะขอบคุณครับลูกชายค่ะ ช่วยถือเขาเร็วจะได้เสร็จเร็วๆมันมา อ้าวแม่แสงดาวกับแม่อาลีของเรากินไม่ทันเลยนะคะ เลือกกินกล้วยก่อนนะคะสุดท้ายจะมากินอ้อยค่ะ อิ่มใหญ่เลยค่ะวันนี้ อร่อยไหมแสงดาว อ้าวอร่อยค่ะลองให้แม่ เอฟ ซี ได้ยินแล้วค่ะ ต่อไปเป็นของพี่หนูนาสีตะกร้านะคะ อ่ะให้น้ำหวานเลยค่ะ
ตะกร้านะครับนี่นะครับขอบคุณครับ
อะไรนี่เจ็ดนาทีแล้วแม่เอ้ย
ครับ
แต่ช่องยูทูบก็ได้น้ำโตไหม วางแล้ว
ตัวเล็กหิวแล้วไปเมื่อกี้อาจารย์อะไรเนี่ย
อันนี้ของพี่อ้ำนะคะสีตะกร้านะคะ
ถ่ายออกที่นี่เลยมันเขาหิวแล้วเนี่ยเขากำลังกินเขาอยากกิน
เอาหิวแล้วค่ะลูกช้างหิวแล้วนะคะ
นี่ตะกร้านี่
สี่ตะกร้าค่ะของพี่อ้ำค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณคุณพี่อ้ำมากนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยๆนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ
ตัวเล็กหิวแล้วเนี่ยเพื่ออาจารย์แล้วครับ อาจารย์แล้วนี่
ต่อไปเป็นของชีเน่ชาแนลนะคะสี่ตะกร้าค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาให้แม่น้ำหวานนะคะ นี่ค่ะ
เห็นไหม
สี่ตะกร้านะคะ
ครับขอบคุณครับ
ให้แม่น้ำหวานเลยค่ะ
ครับเลี้ยงไว้ครับ เนาะ ขอบคุณครับ
แม่น้ำหวานของเรากินไม่ทันเลยนะคะ ต่อไปเป็นของคุณแม่สายสุนีนะคะสี่ตะกร้าค่ะ
มาตามสวัสดีครับเบล เอาไปตีตะกร้า
อ่ะยกไปให้แม่แสงดาวกับแม่อาลีเร็ว
ตีตะกร้าตีตะกร้า
ยกมา
ไปนู่น
ต่อไปเป็นของพี่ทิพวรรณนะคะสี่ตะกร้าค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เอาให้แม่น้ำหวานเลยค่ะคุณพ่อควานขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่ช่วยค่าอาหารสนับสนุนอาหารช้างให้แม่ช้างสามตัวนะคะ
มัน
ขอให้คุณแม่ร่ำร่ำรวยรวยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนามุ่งมั่นนะคะ
ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นของคุณแม่ทิพวรรณแล้วก็พัชรินนะคะคนละของคุณแม่ทิพวรรณสี่ตะกร้าของคุณแม่พัชรินสองตะกร้าแล้วก็จีรนันท์สี่ตะกร้านะคะ
ครับ
ทั้งหมดเป็นแปดตะกร้านะคะอันนี้ไปสี่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
เอาไปให้คุณแม่อาลีกับแม่แสงดาวนะคะอีกสี่ตะกร้าค่ะสี่ตะกร้าพอวางสี่ตะกร้าค่ะอันนี้จะเอาไปให้แม่น้ำหวานนะคะมีของคุณแม่ทิพวรรณพัชรินแล้วก็จิรนันท์
วันยักจ้าแล้วไปนี่
ค่ะแปดตะกร้าค่ะสามคนนี้นะคะ
พอได้จ้าแล้ว
เอาอาจารย์เลยนะลูกช้างของเราหิวแล้วนะคะนี่ดูนะคะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี เร็วเดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซี จะได้ซื้อกล้วยให้กินเยอะๆกับมันแก้วสวัสดีค่ะยังไม่มีชื่อนะคะช้างตัวนี้ฉลาดมากเลยนะคะสองสามสองวันแรกจะกินกล้วยแล้วนะคะ
อ๋อ ถอย
ดูคุณแม่เขานะคะห่วงลูกค่ะครบแล้วนะคะของคุณแม่ทิพวรรณกับพัชรินแล้วก็จิรนันท์
ถอย ทำไม นุ่นยืนทำไมไอ้
ต่อไปเป็นของคุณแม่พวงจันทร์สองตะกร้าคุณแม่อัธพรพี่เอื้อยนะคะสี่ตะกร้าค่ะเป็นหกตะกร้านะคะเอาไปให้แม่น้ำหวานเลยค่ะหกตะกร้าขอบคุณครับค่ะด้วยเร็วขอบคุณครับหกตะกร้านะคะค่ะยกไปเลยค่ะ
ถอย
วันนี้ลูกชายมานะคะ
เอาสิเนาะ
อายุดะบเนกกันเลยขอให้คุณแม่ร่ำร่ำรวยรวยทุกทุกท่านนะคะที่สนับสนุนอาหารช้างของเราสามเชือกนะคะพรุ่งนี้แม่น้ำหวานของเราจะมีออเดอร์อีกนะคะดูลูกเขาหิวนมแล้วค่ะ
ยกขายกขา
พรุ่งนี้เราจะรับออเดอร์แม่น้ำหวานนะคะ
ยกขาเออ
เราจะได้บำรุงช้างให้มีน้ำนมให้ลูกกินนะคะคุณแม่แม่ท่านใดสนใจก็สั่ง
เอา
ก็จองล่วงหน้าได้เลยนะคะเพราะว่าเพราะว่าช่องของเรายังเล็กอยู่นะคะยังไลฟ์สดไม่ได้ค่ะเราก็เลยทำแบบสั่งจองล่วงหน้าเป็นออเดอร์นะคะ
แต่เราจะฟังก็ยกดีเรียกจะมือจะกัดเทียนก่อนอยู่เลยแต่ลองฟังดู
วลานาคีหนูไหม
ไอ้ก่อนที่ไอ้แก้วรู้
ต่อไปเป็นของคุณแม่ แลนนะคะสิบตะกร้านะคะ อ่ะเอาไปให้แม่แสงดาวกับแม่อาลีเลย ถือไปให้ครบ สิบตะกร้าไหนกี่ตะกร้าแล้ว
บ้านทั้งเอ็มหมุนหมุนมัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่แม่ เอฟ ซี เร็ว
เออขอบคุณ
ครับไปกี่ตะกร้าแล้วนั่นเก้าตะกร้า
เหลือตะกร้าหนึ่งครับ
อีกตะกร้าหนึ่งพี่ปอเอามาให้น้องอีกตะกร้าหนึ่งเอาไปให้แม่อาลีเลยเป็นสิบตะกร้า เทเร็วๆช้างหิวแล้ว แม่อาลีอิ่มใหญ่เลยค่ะ ก็ได้จุวาลวาโดนะเดเธอเนี่ย ขอบคุณแม่แลนมากนะคะสิบตะกร้าค่ะขอให้ร่ำร่ำรวยๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นนะคะ ต่อไปเป็นของคุณอุไรวันหนึ่งตะกร้านะคะกับคุณแม่ดวงกมลค่ะแล้วก็คุณแม่สมใจนะคะรวมทั้งหมดเป็น เจ็ดตะกร้านะคะ อันนี้เราจะให้แม่น้ำหวานนะคะเจ็ดตะกร้าค่ะ
จับตะเลยที่ไหนหนู
อีกหนึ่งตะกร้า เอามาอีกหนึ่งตะกร้าเจ็ดตะกร้านะคะ
เรียบไปวัน
เจ็ดตะกร้านะคะเอาไปให้ น้ำหวานแล้วลูก ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยขอบคุณครับ แม่น้ำหวานนะคะเจ็ดตะกร้าค่ะ ของคุณแม่อุไรวานดวงกมลแล้วก็คุณแม่สมใจนะคะรวมกันเป็นเจ็ดตะกร้าค่ะ ขอให้คุณแม่ร่ำร่ำรวยๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่น ปรารถนานะคะ อันนี้คุณพี่ไม้สองตะกร้านะคะพิญญาพักสองตะกร้าแล้วก็พี่โสระยาหกตะกร้ารวมเป็นสิบตะกร้านะคะเดี๋ยวเราจะให้แม่อาลีกับแม่แสงดาวนะคะ สองตัวนี้กินเก่งมากเลยค่ะอ้วนท้วนสมบูรณ์ ค่ะ แม่น้ำหวานแม่แสงดาววันนี้อิ่มใหญ่เลยสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี เร็วเสียง แม่แสงดาวดูนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยนะคะ สิบตะกร้ายัง ยกมาเร็ว
สิบเก้านับนับนับ
ขอบคุณครับ
เออนับพี่วัดวัดดีนะเนี่ย
ขอบคุณครับยกมาให้ แม่แสงดาวกับแม่อาลีขอให้คุณแม่
เอฟ ซี ทุกท่านร่างกายแข็งแรงนะคะ ให้ร่ำให้รวย
จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองคิดสิ่งใดขอสมความปรารถนานะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนอาหารของพวกเราสามเชือกนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของพี่กุ๊กไก่นะคะสี่ตะกร้าค่ะ แล้วก็ของพี่นิกกี้กับพี่ นิกชอนนะคะสองตะกร้ารวมกันเป็นแปดตะกร้านะคะ อีกสี่ตะกร้า สวัสดีเดือนถึงมือกระตวงจ้ะ แปดตะกร้านะคะ ขอบคุณ พี่กุ๊กไก่พี่นิกกี้แล้วก็พี่ ชอนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่ะแม่อารีกับแม่แสงดาวของเรา
กำกำน้อยก็มองเห็นว่ามันนิดเดียว
ต่อไปเป็นของคุณแม่กุลธิดานะคะสิบตะกร้าค่ะ กี่ตะกร้าแล้วค่ะนะหกตะกร้า อีกสี่ตะกร้าค่ะ ขอบคุณคุณแม่กุลธิดาเร็ว เดี๋ยวอยู่พร้อมกันสามคน ขอบคุณค่ะมีลูกมีแต่ลูกชายนะคะสามคนนะคะ ยิ้มน้อย ให้หวานให้หวาน
ไม่หวานเลยครับ เผ็ดน้อยเผ็ดน้อย
<laughs> ขอบคุณคุณแม่กุลธิดามากนะคะ ที่สนับสนุนอาหารให้แม่น้ำหวานกับแม่แสงดาวแม่อาลีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้คุณแม่ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ต่อไปเป็นของคุณแม่พัชรสุดานะคะยี่สิบตะกร้าค่ะ สิบตะกร้าแรกก่อนนะคะ สวัสดีเดือนนี้เอาเทียบมาเพื่อเลยสิ สวัสดีเดือนนี้
แปะไปตามเลย ง่ายไอ้มองง่ายเนี่ย
สาเตือนกี่ของกี่เอาไปใส่อีกเอากล้วยไปใส่อีก สิบตะกร้าแรกก่อนนะคะ ของคุณแม่พัชรสุดานะคะ สิบพอเออสิบตะกร้าพอแล้ว เอามาให้แม่แสงดาวกับแม่อาลีเร็วแม่น้ำหวานกินไม่ทันแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่แม่แม่ เอฟ ซี สนับสนุนพวกเรานะคะ ต่อไปเป็นของพี่ตุ๊กตานะคะหกตะกร้าค่ะ ขอบคุณคุณพี่ตุ๊กตามากนะคะ อีกสี่ตะกร้า
หกตะกร้าอีกทีตะกร้าอยู่ที่มากันปะ
ยกมา ขอบคุณคุณแม่ตุ๊กตามากนะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำร่ำรวยๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ครับ
ครับ ให้หวาน สามตะกร้า ให้อาลีสามตะกร้า
มา เดี๋ยว
อันนี้ยี่สิบสามตะกร้าสุดท้ายนะคะ ของคุณแม่ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะยี่สิบตะกร้ายี่สิบสามตะกร้าสุดท้ายนะคะ จะครบร้อยแปดสิบตะกร้านะคะ อันนี้เราจะให้อีก อ่ะสิบตะกร้าแรกใส่อันนี้เลยใส่กระตัวมาชิมเลยสิใส่เปรี้ย
สอง
อีกสองอะไรสิบตะกร้า
อ๋อก็สิ
บอกว่าไม่ตาลายแล้ว อีกนึง ค่ะสิบตะกร้าแรกนะคะ ไม่ประสงค์จะออกนามนะคะ ทั้งหมดยี่สิบสามตะกร้าสิบตะกร้าแรกก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาเอาไปให้แม่แสงดาวกับแม่อาลีนะคะ ขอบคุณครับ ลูกชายมาจากสุรินทร์นะคะ มาดูน้องน้ำหวานออกลูกค่ะ ค่ะเรียนด้วยนะคะนี่ สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี เร็วเดี๋ยวเขาจะส่งค่ารถ
มาดีเหรอวะสวัสดีเร็วสวัสดีครับ
ค่ะ มีแต่ลูกชายค่ะ
พอยัง
เหลืออีกสิบสามตะกร้านะคะ สิบสามตะกร้าสุดท้ายค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใด อยากจะสนับสนุนอาหารออเดอร์สั่งจองล่วงหน้าของช่องพังแสงดาวแฟมิลี่ก็เชิญได้นะคะ พรุ่งนี้เราจะเปิดรับออเดอร์นะคะ เปิดรับออเดอร์ให้แม่น้ำหวานนะคะ พรุ่งนี้แม่น้ำหวานจะได้มีน้ำนมให้ลูกกินนะคะ ลูกค้าลูกเขากินนมแล้วค่ะ
เนี่ยบอกเขาว่า
น้ำนมไม่ค่อยไหลนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ท่านใดอยากจะซื้อกล้วยหรือส่งคะแนนมาให้พวกเราได้ซื้อกล้วยและมันแก้วให้ก็ติดต่อมา ได้ที่เบอร์ข้างล่างนะคะ คุณแม่ควานปักหมุดไว้แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อ่ะเหลืออีกสิบสามตะกร้าสุดท้ายนะคะ
เอาครับ
อันนี้สิบตะกร้าไปก่อนค่ะ ให้แม่น้ำหวานห้าตะกร้า แม่แสงดาวกับแม่อาลีสิบห้าตะกร้าค่ะ เป็นสิบตะกร้านะคะ เหลืออีกสามตะกร้าสุดท้ายค่ะ
มาป้ามาทางนี้น้องป้าม เอาเลย
โอ้โห
เอาโอ้โอ้โอ้
โอ้ยเกือบไปเตะกว่าแล้ว รีบจนล้มนะคะ ลูกชายค่ะ เจ็บไหม เจ็บไหม ไม่เจ็บ แล้วอีกสามตะกร้าสุดท้าย เอามาใส่ให้ เร็ว อ่ะสามตะกร้าสุดท้ายนะคะ ให้แม่น้ำหวานเลยนะคะ อีกอันหนึ่งตะกร้า ค่ะ อันนี้ ขอบคุณครับสามตะกร้าสุดท้ายนะคะสำหรับออเดอร์ของเราสี่วันนะคะร้อยแปดสิบตะกร้าค่ะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่สนับสนุนอาหารให้พวกเรานะคะ พวกเราจะได้มีค่าน้ำมันไปตัดหญ้าแล้วก็ไปเอาสับปะรดนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านสำหรับออเดอร์ร้อยแปดสิบตะกร้าร่ำๆรวยๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ พรุ่งนี้เราจะมีออเดอร์อีกนะคะ ท่านแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้ที่เบอร์แม่ควานแล้วก็ ไอ ดี แม่ควานนะคะ เราจะได้มีอาหารกล้วยมันแก้วให้แม่น้ำหวานกินนะคะ ตอนนี้แม่น้ำหวานออกลูกได้สองวันแล้วนะคะ น้ำนมยังไม่ค่อยมาเลยค่ะ ลูกก็ดูดลูกก็กินทั้งวันแต่น้ำนมแม่ยังไม่ค่อยไหลค่ะ
ยังแตะวะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมช่องพังแสงดาวแฟมิลี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ตอนนี้ยอด sub ของเรายังน้อยอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเราไลฟ์สดไม่ได้นะคะ แม่ควานก็เลย รับเป็นสั่งออเดอร์สั่งจองล่วงหน้านะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์แม่ควานนะคะ พรุ่งนี้แม่ควานจะรับออเดอร์ อีกนะคะ อ่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ขอบคุณเร็ว ครับ อันนี้ค่ะผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ให้ร่ำให้รวยค่ะ
ค่ะ คลิปเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่รับชมคลิปของเราจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ